Love, love, love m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 e, love, love, love me.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน และนี่คือ FernnCL เย้ มาพร้อมท่าช่องใหม่ด้วยนะคะ ทุกคนก็วันนี้นะคะเราอยู่ในสถานที่ปิดอีกแล้วนะคะ ซึ่งก็คือเป็นห้องพักเฟิร์นในการมาใช้ทุนนะคะ แล้วก็ในวันนี้นะคะ เราก็จะมา ปิ้ง เปิดกล่องนะคะ unbox นะคะ official kit ของ NU'EST รุ่นที่ 3 นะคะ ของ Love รุ่นที่ 3 นะคะ ซึ่ง ในรอบนี้นะคะ ก็ official kit เนี่ยมาในธีมของ University นะคะ NU'EST University เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอไป แปลงโฉมให้เข้ากับยุคหน่อยนะคะ เย้กลับมาแล้วนะคะ ก็มาในภาพลักษณ์ของคนแกะกุ้งไม่ใช่นะคะ ก็คือเป็นเสื้อกาวนะคะที่ใช้เรียนที่คณะนะคะ ก็พร้อมแล้วนะคะที่จะมาเปิด unbox นะคะ NU'EST Official Kit รุ่น 3 นะคะ Love รุ่น 3
Love, love, love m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 e.
ก็อันเนี้ยเราซื้อ pre order มาก็ไม่แน่ใจว่าอีกล่องเนี้ยคือเขาให้มาอยู่แล้วหรือเปล่า หรือว่าร้านใส่มาให้นะคะ แต่ว่าเราก็มาเริ่มเปิดกันเลยนะคะ ว้าว เปิดกล่องมาปุ๊บก็จะมีนี่นะคะ มีเป็นโลโก้ NU'EST มาก่อนใครเพื่อนเลยนะคะ สีขาวสวยงาม มาในแพ็คพลาสติกนะคะ อ๋อ นี่นะคะ
Love me, love me, love, love, love me.
เปิดมาปุ๊บนะคะ ก็จะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมเนาะ แล้วก็ว่ามีชื่อนะคะ มีชื่อของเฟิร์น แล้วก็มีรหัสต่างๆ แล้วก็วันเกิดอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ เอ๊ะ มันให้ดูได้ไหมอะ <laughs> ไม่รู้ให้ดูไปแล้วนะคะ ซึ่งเหมือนกล่องอันเนี้ยนะคะ มันจะเป็นเปิดด้านข้างอย่างนี้ เปิดรอบๆตรงนี้เลยนะ มีทั้งหมดอย่างนี้เลย ก็เดี๋ยวจะเปิดให้ดูเลยนะคะ ซึ่งมันอันเนี้ยเป็นปกติโอ้ยคิดถึงตอนอยู่มหาลัยเลย ก็คือ พอทำงานเสร็จก็คือถ้ารู้ว่าของมาส่งที่บ้านเนี้ยก็จะมีความแบบว่า หายเหนื่อยในระดับหนึ่งนะคะ หายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเพราะว่าเรากลับมาสู่โลกของการติงแล้ว <laughs> นะคะ ได้กลับมาเจอ Minhyun นะคะ ก็เดี๋ยวจะใช้คัตเตอร์นะคะ ค่อยๆกรีดตามร่องนี้ละกันเนาะ โอ้ยจังหวะนี้ตื่นเต้นมาก โอ้ยเสียวมากเลยทุกคน กลัว เดี๋ยวจะเล่าตอนอยู่มหาลัยว่าแบบชุดเนี้ย เป็นชุดที่แบบว่า ใช้บนคลินิกจริงๆใช่ปะแล้วก็ ถ้าใส่ทั่วไปใส่อยู่เฉยๆก็จะร้อนถ้าใส่แบบอยู่ห้องปกติจะร้อนแต่ถ้าอยู่บนคลินิกอะก็จะกลายเป็นชุดที่แบบทำให้เราไม่หนาวเพราะว่าแอร์เขาจะเปิดเย็นมากนะคะ แต่ว่าเราก็จะร้อนอีกครั้งตอน <laughs> เราก็จะเริ่มมีเหงื่อตกอะไรเงี้ยตอนที่แบบเราทำงานแล้วเราเครียดๆเป็นงานที่แบบ มันไม่ตรงไปตรงมาเป็นงานที่พีคๆแล้วก็จะเริ่มแบบ ชิบหายแล้วอะไรเงี้ยก็จะร้อนอีกครั้งหนึ่ง ก็จะมาเปิดข้างในกันแล้วเย้ ตึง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  อ้าว เปิดไม่ออก เปิดออกมาแล้วนะคะ ว้าวก็จะเป็นสีประจำของ NU'EST นะคะนี่เอาฝาออกมาก่อนนะ เอาพลาสติกออกด้วยนะคะ อุ้ยเขาทำดีมากเลยอ่ะเหมือนกับไปอยู่ในมหาลัยอีกรอบจริงๆก็จะเป็น ID card นะคะนี่ เป็น ID card แล้วก็มีชื่อ New University ID card เป็น Love Third นะคะก็คือเป็นรุ่นที่3นะคะแล้วก็แคชยาก็เป็นชื่อเฟิร์นนะคะมีวันเกิดแล้วก็มีรหัสบัตรด้วยนะคะ ว้าวข้างหลังมีอะไรไหมอ่ะ โอ้ยเสียวมากออกมาแล้วข้างหลังนะคะก็มีเขียนเรื่องเกี่ยวกับแบบว่ากฎการใช้ ID card นี้นะคะก็คือมีความแบบว่า เป็น Universe เป็น New University อะไรประมาณนี้นะคะ โอ้ยเขาทำดีมากเลยก็แต่ว่าเฟิร์นไม่รู้ภาษาเกาหลีนะคะก็เดี๋ยวถ้ารู้คำแปลเดี๋ยวจะมาเขียนให้อีกทีละกันนะคะบุญฮักแซงฮักแซง ชื่อเงินฮักแซงฮักแซงคือนักเรียน แบบไม่รู้เรื่องนะคะ <laughs> โอเคก็อันนี้นะคะเป็นการ์ดนะคะก็น่าจะเอาไว้สำหรับแบบว่าเวลาไปคอนเสิร์ตหรือไปอะไรอย่างเงี้ยก็จะใช้การ์ดนี้นะคะในการยืนยันตัวตนเหมือนเคยสมัครของวันวันก็เหมือนกันอันนั้นก็แบบใช้ในการยืนยันตัวตนเวลาเราซื้อบัตรอะไรที่ใช้บัตรนี้ซื้อนะคะแล้วก็กล่องเนี้ยก็น่าจะให้เราใส่รูปมั้ง ติดรูปเหมือนรูปบัตรนิสิตบัตรนักเรียนอะไรอย่างงี้เนาะ โอเคผ่านไปแล้วนะคะหนึ่งอย่าง แล้วก็เป็น เอาวางที่เดิมดีกว่าเนาะ ก็เป็นโลโก้ของ NU'EST เช่นกันนะคะ
말하지 않아도 널 느낄 수 있어.
굳이 어려운 말로 풀지 않아도 돼.
เปิดออกมานะคะ อันนี้เป็นแค่ฝาเฉยๆนะ ว้าว มีซันเบนิมนะคะ รอรับเรา อุ้ย ว้าว ชอบรูปนี้มากๆเลยอะดูแบบว่า ดูเป็นรุ่นพี่อะ เห็นปะ ดูเป็นรุ่นพี่ที่แบบว่าเขานั่งแบบ Welcome to New University อะไรอย่างเงี้ย เป็นแบบว่า Welcome ปฐมนิเทศนิสิตใหม่อะไรอย่างงี้ ต่อมาคืออะไร <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเราแกะดูกันเลยว่ามันคืออะไร โอ้ยดีมากทุกคน มันคือกระเป๋า ชอบมากคือแบบเฟิร์นอะจะไม่ห่วงเวลา มีของใช้อะไรใน official kit อะไรเงี้ย ถ้าใช้ได้ก็คือจะมาใช้เลย อันเนี้ยมันก็คือ practical มันก็คือใช้ได้จริงอะเป็นกระเป๋าที่แบบเอาไปสะพายเอาไปเรียนก็คือชิคแบบไม่มีใครรู้ว่า เออ นี่คือกระเป๋าที่เอามาติ่งอะไรเงี้ยแบบอุ้ยดูดิเป็นตัวเข้ากับชุดนี้ โอ้ยถ้าเกิดอยู่คณะก็คือเนี่ย เป็นกระเป๋าที่แบบสะพายขึ้นคลินิกได้เลยเนี่ย แล้วสีก็สวยมากทุกคน ดีมากเลย แต่ว่าตอนนี้แบบมาทำงานแล้วอะมันก็ไม่ได้ต้องใช้กระเป๋าแบบนี้แล้วอะเสียดายจัง ไม่เป็นไรก็เก็บไว้นะคะ เก็บไว้เป็นที่ระลึก เย้ เหมือน Official Kit ครั้งเนี้ยเป็น Official Kit เป็นสมัคร Official ครั้งแรกในหลังจากที่ Minhyun กลับมาที่จะได้ ออฟ fan kit ด้วยเนาะก่อนหน้านี้มันจะมีรอบ 2.5 ค่ะ ที่แบบว่าได้ร่วมกิจกรรมต่างๆ แต่ว่าจะไม่ได้ fan kit ซึ่งตอนนั้นนะเฟิร์นก็คือ เหมือนก็ไม่ได้สมัครเพราะว่าแบบดูไม่น่าจะได้ไปอีเวนต์อะไรของเขาก็เลยไม่ได้สมัคร ก็เลยเนี่ยเพิ่งเริ่มได้มาสมัครตอนรุ่น 3 เนี่ยแหละ ต่อมานะคะเป็นกล่องปริศนา เนี่ยทุกคนตอนนี้ผมเฟิร์นเริ่มเหมือนตอนอยู่คลินิกจริงๆแล้ว แต่ว่าก็ตอนอยู่คลินิกจะมีหน้าม้าด้วย ตอนนี้ไม่มีแหละ ไหนดูซิ มันก็คือ โอ้ยเป็นป้ายห้อยทุกคน เป็นแบบเป็น name tag ของ NU'EST ของ Love ด้านหน้าเป็น Love ใช่ไหม แล้วก็ด้านหลังเป็น NU'EST อันนี้ก็ดูใช้งานได้แล้วว่าดีจังเลย แต่ไม่น่าติด Made in China มาเลยนะเนี่ย โอ้ยนี่น่ารักมาก อันนี้นะคะ โอ้ยซันเบนิมเรียนจบแล้วเหรอ เนี่ยซันเบนิมเรียนจบแล้ว น่ารักจังเลยไหนมีอะไรอีก ว้าว อุ้ยอันนี้ดีมาก อันนี้เป็นแบบเป็น card holder อะเป็นที่ใส่การ์ดอย่างเงี้ย แล้วก็มีที่ห้อยอย่างงี้ เป็นแบบที่ห้อยคอนะคะ มาด้วยกันเป็นเซตอย่างนี้ดีมากเลย หรือว่าถ้าจะไม่ห้อยอันเนี้ยก็ห้อยอันนี้แล้วก็ห้อยกับกระเป๋าก็ได้ ห้อยกับกระเป๋าอันเนี้ยดีมากเลย แล้วก็มีการ์ด เดี๋ยวเรามาดูการ์ดกันดีกว่านะคะ ก็คือมีการ์ด5คน ที่ถ่ายเซลฟี่ อุ้ยพี่อาร่อนทุกคนคือจริงๆเรา main Minhyun นะ แต่ว่าอย่างเวลาไปคอนเสิร์ตเนี้ย เวลาเจอพี่อาร่อนแบบเดินผ่านก็จะแบบ พี่อาร่อนเรารู้สึกว่าเราเชื่อว่าเขาเป็นแบบเหนือเมนของหลายๆคนนะคะ เขามีความอบอุ่นนะ มีความแบบป๊าป๊า ชอบมาก ก็คือ แต่เราก็ยังรัก Minhyun อยู่นะ นี่นะคะ เซลฟี่5คน รูปเซลฟี่5คนนะคะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย บางนิ้ว นี่ น่ารักมากเลย รูปนี้ยายเจน่ารักมากเลย <laughs> หมดหรือยัง หมดหรือยัง หุยความจริงเราอ่ะสั่งไปตั้งแต่เดือนกุมภานะ ช่วงที่แบบเขา recruitment ใช่ไหมคะ เราก็เนี่ยเพิ่งมาได้ตอนเนี้ย เดือนนี้เดือนสิงหา 6 เดือนใช่ไหม มีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา 6 เดือนพอดี ครึ่งปีนะคะ ตอนแรกเราลืมไปแล้วด้วย จนกระทั่งร้านทักมาว่าแบบ แบบเปลี่ยนที่อยู่ไหมคะ confirm ที่อยู่นะ ถึงแบบ ฮะ ฉันสั่ง ฉันลืมไปแล้วเนี่ย แล้วก็ดูแบบ มันครึ่งปีแล้วทุกคน มันจะยังมีโอกาสได้ใช้ไหม ตอนแรกสมัครเพราะว่าก็คิดว่าพอเรียนจบแล้วก็อาจจะได้ใช้ก็ได้ แต่ตอนนี้ก็คือแบบว่า โควิดอันเนี้ย ไม่ได้ใช้หรอกมั้ง อ๋อ อันนี้เป็น photobook ค่ะทุกคน เป็น photobook แล้วก็หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดู photobook ด้วยกันดีกว่าเนาะ อยากจะบอกทุกคนนะว่าแบบ การติ่งอ่ะ เราก็ติ่งได้นะคะ แบบมีหลายคนอ่ะเคยถามเฟิร์นว่าแบบ เรามาเรียนทันตแพทย์เนี้ย เราจะติ่งได้ไหมอะไรเงี้ย คำตอบก็คือเราติ่งได้นะ อย่างแบบเฟิร์นหรือว่าเพื่อนๆอย่างเงี้ย ก็คือเป็นติ่งกันเยอะมาก แต่ว่าในวัยมหาลัยอ่ะ เหมือนแบบอย่างเฟิร์นเงี้ย ไม่ได้ทำงานเสริมงานพิเศษอะไรอย่างเงี้ย ก็จะแบบ ก็คือต้องประมาณตนในการใช้เงินน่ะ แบบว่าซื้อความสุข คืออันนี้ไม่ไหวละ เราฉีกดีกว่าวะ โอ้ยกระดาษดีมาก ตาแตก กระดาษดีมาก กระดาษเป็นกระดาษแบบด้านๆนะทุกคน กระดาษก็คือเป็นกระดาษนั่นแหละ โอ้ย รูปข้างในนะคะก็เป็นรูปนี้เริ่มจากนี่นะคะ เป็นเหมือนเป็น yearbook อะทุกคนเป็นแบบถ่ายเป็น photo set โอ้โหตาแตก ทุกคนดูสิ น่ารักมากเลยรุ่นพี่จงฮยอนเลยนะจงฮยอนซันเบนิม ก็เป็นรูปแบบว่าโอ้โอ้โอ้ตายแล้วตายแล้วโอ้ I'm in trouble นะคะหมายถึงว่าตอนนี้มีปัญหาละ โอ้ยแล้วนี่คืออะไรเนี่ย นี่คือตารางเรียนทุกคนเป็นตารางเรียนนะคะแล้วก็มีรูปหัวใจด้วยน่ารักมากเลย ไหนมีอะไรอีกมีอะไรอีก โอ้ Minhyun
한꺼풀 벗기면 기적이 일어날 수 있어. 내게 더 가까이 지금 on my mind. 텅 빈 거린 우리밖에 없어. 너와 춤추고 싶어. 지금처럼만 누가 맺으면 돼. 내 손을 잡아 너를 보여줘. 지금과 다른 널 알고 싶다면 Love, love, love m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 e.
อุ้ยมีชุดนี้ด้วยที่จริงเราชอบชุดนี้มากนะอยากซื้อมากแต่ว่าไม่มีตังค์นะคะ อ๋อโอ้ยคิดถึงวันที่แบบว่าสมัยอยู่คณะอะทุกคนแล้วก็แบบเราก็จะดูอย่างเงี้ยดูกับเพื่อนดูกับเพื่อนไปเรื่อยๆอย่างงี้อุ้ยอันนี้เหมือนเป็นสีประจำตัวเลยน่ารักนะคะเนี่ย แบบใส่เป็นเสื้อสีประจำตัวอย่างงี้โอ้ ตอนถ้าตอนอยู่คณะเราก็จะแบบดูพวกเนี้ยก็ดูกับเพื่อนอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็คืออะไรก็คือคิดถึงเพื่อนนะคะ เพราะว่าเพื่อนเพื่อนเพื่อนที่แบบว่าเราติ่งมาด้วยกันเราในที่สุดเราก็ graduate มาด้วยกันนะคะนี่ อ๋อเรียนจบแล้วเรียนจบแล้ว Minhyun นะคะเรียนจบแล้ว เราก็เรียนจบแล้ว Minhyun มางานรับปริญญาหรอไหมแล้วทำไมนางใส่เกรดนะคะมีเกรด E ด้วยคืออะไร ก็จบแล้วนะคะสำหรับ photobook เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ photobook สำหรับ Official Kit นะคะก็มันคุ้มนะทุกคนในแง่ของการแบบว่าในแง่ของการเก็บไว้เป็นที่ระลึกว่าแบบครั้งหนึ่งเราได้แบบว่าซื้อ Official Kit เป็นแบบเหมือนเป็นของตอบแทนเราเหมือนเป็น photobook แล้วก็เป็นอุปกรณ์หลายๆอย่างอะไรเงี้ยที่แบบใช้แล้วก็จะแสดงว่าเราอ่ะเป็น LOVE อะไรอย่างงี้ใช่ปะถึงแม้ว่า แล้วนอกจากนี้เนี่ยอีบัตรอันเนี้ยค่ะ คือความจริงอันเนี้ย main idea ของการสมัคร Official Fan Club เนี่ยก็คือเป็นการ์ดอันนี้เนาะว่าแบบว่าเราสามารถเอาการ์ดอันเนี้ยนะคะ ไปใช้ในสิทธิพิเศษมากมาย อย่างเช่น การเข้ารายการเพลงนะ การแบบว่าซื้อบัตรคอนเสิร์ตที่เกาหลีหรืออะไรต่างๆอะไรพวกนี้นะคะ แต่ว่าพวก Official Kit อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นสิ่งที่แบบเหมือนเราก็ได้ใช้ประโยชน์ของมันเช่นกันนะ อย่างเช่นกระเป๋าเมื่อกี้น่ารักมากเลยเราอยากเอาไปใช้เลยตอนนี้เนี่ย เนาะรวมทั้งแบบว่า รูปต่างๆมากมายนะคะ หรือบางคนเนี่ยก็ไม่ได้แบบว่า ไม่สามารถ เหมือนอย่างตอนเราเรียนเนี้ยเราก็ไม่สามารถที่จะแบบบินไปเพื่อจะไปดูเขาได้ทุกครั้งอะไรเงี้ยการที่แบบมี official kit อะไรเงี้ยก็คือหนึ่งสร้างรายได้ให้กับศิลปินเนาะว่าแบบเขาจะได้เงินเพราะว่าเขา ทำอันนี้ออกมานะคะศิลปินได้เงินค่ายได้เงินเราก็แบบเป็นการ support แบบโดยตรงเนาะแล้วก็เราก็ยังได้ของน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ก็รู้สึก ดีมากเลยนะคะที่สมัครลงไป แล้วก็เนี่ยนั่งดูแล้วก็นึกย้อนถึงสมัยเรียนนะคะว่าแบบ ติ่งไปเรียนไปนะคะ ก็มีเพื่อนติ่งอะไรอย่างเงี้ยเป็นชื่อเลยเป็นชื่อช่องก่อนหน้านี้ว่าพาเพื่อนติ่งเนาะ โอเค ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวนะคะ Box Set Official Kit นะคะ Love of Love รุ่น 3 นะคะของ NU'EST เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถ้าใครนะคะมีอะไรก็สามารถคอมเมนต์นะคะ ว่าอยากจะดูเฟิร์นทำอะไรหรืออยากรู้เรื่องอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์นะคะที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะคะ ให้มาดูชวนเพื่อนๆมาดูกันเยอะๆนะคะ ถ้าเราก็ต่อไปจะมีคลิปอะไรก็เดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะ บ๊ายบาย
Love, love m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 e, love, love, love me. Love, love, love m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 e, love, love, love me.